ฮะ อันนี้ซีลขอบเหล็กน้ำเข้านะครับ ก็เป็นน้ำจะหมด แตกนะ หมดเลยอ่ะ
ลงมาหมด บดหมด
ฝาเขาถอดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตัดอันนี้นะ
ใช่หายไปเลย
นี้หาย แล้วก็
นี่
นี้หาย ดีเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะ
ว่าเนี่ยเปลี่ยนเฟืองแล้ววงแหวน หาอะไรปิดไว้หน่อยนะ
นี่เราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แล้วเสื้อไม่แตกด้วยเนาะ
ไม่แตก ลองดูว่าต่อ
ฝั่งนี้จมพี่ท็อปตั้งให้หน่อยเอาขึ้นให้หน่อยเอาขึ้นให้หน่อย
นี่ไง
โอเค
จับไว้ก่อนหมุนหมุนหมุนนี้เอา
เดี๋ยวผมจะหยอดนะ
มันแก้หลังไปก่อน
สาวเลยสาวเลย
เออเฮ้ย สาวสาว
เข้าแล้วเข้าแล้ว จะสาวแล้วนะ สาวเลย สาวเลยสาวเลย